เรามาดูการดำเนินการทางทางเซตนะครับ หัวข้อที่สองก็คือ intersection นะครับ ถ้าเอกภพสัมพัทธ์ A และ B เป็นเซต กำหนดเซต A เท่ากับ สอง สี่ ห้า เซต B เท่ากับ สอง สี่ เจ็ด เก้า เราจะสร้างเซต C ที่มีสมาชิกเป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B ได้ดังนี้ นะครับ ดังนั้นเซต C ก็จะได้เท่ากับ สอง กับ สี่ นะครับ จะเห็นว่าสมาชิกแต่ละตัวของเซต C เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B นะครับ เราจะเรียกเซต C ว่า intersection ของเซต A และเซต B เขียนแทนด้วย A intersect B นะครับ สรุปง่ายๆก็คือการ intersect ก็คือการเอาสมาชิกของทั้งสองเซตที่มันเหมือนกัน นะครับ Intersection นะครับกำหนด A และ B เป็นเซต กล่าวได้ว่า A intersect B จะมีค่าเท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A และ x เป็นสมาชิกของ B เขียนแผนภาพแทน A intersect B ได้ดังนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าเซต A กับเซต B วงกลมสองวงนี้ เกี่ยวกันอยู่นะครับ บริเวณที่เกี่ยวกันเราจะแรงเงา ในส่วนที่แรงเงานั่นหมายความว่าสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B เป็นสมาชิกตัวเดียวกันนะครับ มาดูตัวอย่างของการ intersect กันนะครับกำหนดเซต A เท่ากับ เอ บี เซต B เท่ากับ A B C D E เซต C เท่ากับ A D F ให้หา ข้อหนึ่ง A intersect B ข้อสอง B intersect C ข้อสาม A intersect B intersect กับ C ข้อสี่ A intersect B intersect C นะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูวิธีทำ A intersect B เท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A และ x เป็นสมาชิกของเซต B ดังนั้นข้อหนึ่งเราก็จะได้ A intersect B ก็เท่ากับนักเรียนดูครับเซต A กับเซต B มีสมาชิกตัวไหนที่มันซ้ำกันครับ นั่นก็คือ A กับ B นะครับ ข้อสอง B intersect C นักเรียนก็มาดูว่าเซต B กับเซต C มีสมาชิกตัวไหนที่มันซ้ำกัน ปรากฏว่ามีตัว มีตัวไหนครับ มี A กับ D ครับ ข้อ สาม กลุ่มแรก A intersect B แล้วค่อยไป intersect กับ C นะครับ ตัวแรก A intersect B ก่อน A intersect B เราได้เลยครับ เราได้ A B โอเค ต่อไปแล้วก็ไป intersect กับเซต C มีสมาชิกที่มันซ้ำกันก็คือตัวตัว A นะครับ ข้อ สี่ A intersect กับ B intersect C เราก็ต้องหา B intersect C ก่อนนะครับ B intersect C ก็คือได้ A D แล้วก็มา intersect กับเซต A สมาชิกตัวไหนที่มันซ้ำกันครับ นั่นก็คือ A นั่นเองครับ มาดูพีชคณิตของเซต A นะครับ ก็คือคุณสมบัติของการ intersect กันนะครับ กฎมีอยู่ ห้า ข้อ นักเรียนลองไปศึกษาดูตามนี้เลยนะครับ